สวัสดีค่ะ วันนี้ Anchana พาไปดูสวนทุเรียน 13 ไร่ที่ระยองกันนะคะ
อันนี้คือด้านหน้าสวนนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย เห็นวิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ เขาอันนี้คือ อุ้ยขนลุก สวยมาก เขานี้คือน้ำตกเขาชะเมานะคะ ถนนเส้นนี้เข้ามาทางด้านหน้าน้ำตกเขาชะเมานะคะ แล้วก็ประมาณ 500 เมตรเองนะคะ เข้าถึงที่แล้ว ด้านหน้าเป็นสวนมังคุดนะคะ ด้านหน้าเป็นสวนมังคุดที่ให้ผลผลิตแล้ว ต้นใหญ่เลย การเดินทางสะดวกมาก จากถนนสุขุมวิทเข้ามาเพียง 10 กิโลแค่นั้นเอง แล้วก็แยกจากเส้นรองเข้ามาอีก 500 เมตรนะคะ
นี่เรากำลังเลี้ยวเข้าสวนมาแล้วนะคะ เข้าสวนมาแล้ว สวยงาม ด้านข้างมีสวนมังคุด เข้ามาปื๊ด โอ้โห เจอบ้าน บ้านน่ารักสวยมาก บ้านน่ารักมากเลย
ถ่ายเลยถ่ายก่อนเลยเดี๋ยวแป๊บ
ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้มีเรือนไทยอีกหนึ่งหลัง ติดแอร์ทุกห้องมีแอร์ มี3ห้องเหรอคะ
สามห้องข้างบนนะครับ
3ห้องนอนติดแอร์ทั้ง3ห้องเลย
ครับ ห้องครัวเขาอยู่หลังนู่น ห้องแถวบางห้องก็มีแอร์นะ
สวยงาม อ๋อ ห้องแถวก็มีแอร์ด้วย
ไม่แน่ใจนะเพราะตอนนั้นเห็นเขาติดอยู่แหละ
โอ้ มะละกอยังกับพญานาคเลย
หมดแล้วเนี่ยโหต้นนี้ดกมาก
<laughs>
เจอน้ำเข้าไปชุด
มะละกอเหมือนพญานาคเลยอ่ะ
เจอน้ำเข้าไปชุดที่แล้ว พญานาคอยู่ข้างใน มี
เหรอ
ไปดูตามมาเรื่อยเดี๋ยวก็เห็น
เอ้ย <laughs> มีผู้นำทางด้วย
ไอ้นี่มันอย่างนี้เนี่ยมัน
<laughs> ผู้นำทาง
บางทีตัดหญ้าอยู่เดินเดินอยู่มันพรวดมาก็แทบช็อกเหมือนกัน
อันนี้ต้น4 ปี
นะ 4 ปี 5 ปี 4 ปี
4 ปี
5 เข้าปีที่5แล้วมั้ง
เข้าปีที่5 200 ต้น
ครับเนี่ยบางต้นมันจะทำได้แล้วนั่นเนี่ยปีนี้มันจะออกลูกแล้วเนี่ย
อ๋อ อย่างต้นนี้นี่ต้นนี้ออกลูกได้แล้ว
บางต้นน่ะต้นใหญ่ๆเนี่ย โคนใหญ่ๆเนี่ย มันออกแล้วมันออกได้แล้วนะปีเนี้ย ถ้าทำ
อันนี้อะไรส้มโอ
ต้นครับโอ้มีลูกอยู่ตรงนู้นนะ3-4 ลูกนะต้นนู้นนะ
อ๋อ
ต้นนู้นมันจะออกลูก
โอ้ตรงนี้เห็นเขาโอ้สวย
ได้ ข้างบนก็มีหลายลูก
ค่ะ
ไอ้ข้างบนยอดนะไม่ใช่ว่าข้างบนนู้น
หมากนี่ปีนอ๋อแล้วมังคุดอยู่แถบนี้
ไม่ใช่ ของเราแค่นี้
อ๋อของเราแค่นี้
มันแค่ทางเนี่ย
มังคุดไม่เกี่ยว
ครับแค่ต้
แล้วมังคุดหน้าทางอ่ะ
นหมากต้นกล้วยใช่ดิ หน้าทางอะใช่ครับ เนี่ยอย่างต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันออกลูกมันทำลูกได้แล้ว เพราะถ้าเขาไม่ขายก็จะทำลูกแล้วปีเนี้ย โอ้อย่างน้อยๆ ต้นหนึ่ง ทางมันมี ตอนนั้นมีลงมาฝั่งลงป่ะล่ะลงไปหน่อยป่ะ
เอาไปดู
ไม่ใช่
อันนี้เป็นสระน้ำในที่
เสี่ยง ในที่เราเลย
สระน้ำในที่เลย
เพราะว่าช่วงแรงๆเอ้ยดีช่วงแรงๆเขาจะมีวิกเกอร์
น้ำดีเนาะ
ต่อแบบรดน้ำทุเรียนไง
โอ้โหใบสวยมากเลยอ่ะ ดูแลยังไงเนี่ย
น้ำพืชเลยไหม
ใบสวยมากอ่ะ โอ้ด้านนี้เห็นวิวเขาเลย โอ้ยสวยจัด
เช้าเช้าเลยวิ่งหน้าหนาวนะโอ้บรรยากาศดี
สวยมากอ่ะโอ้ยขนลุก
นั่งบนบ้านก็มองเห็นบรรยากาศแล้ว เนี่ยแค่ผ่านรั้ว
นี่มีคนนำทาง <laughs> ไปทุกที่เอาวิ่งแล้ว
เนี่ยยังชาเนาะ ข้างบนน่ะแค่ป่าสับปะรดเนี่ย
อ๋อท้ายสวนอยู่แค่ตรงนั้น
ป่าสับปะรด
มันก็มีต้นเล็กปนบ้างนิดหน่อย
ครับใช่
แต่ส่วนมากจะเป็นรุ่นนี้รุ่นต้น
ทุเรียนมัน นี่
รุ่นเดียวกับต้นนี้
รุ่นใหญ่พอได้ เราก็เอามาเสริมเนี่ย
นี่อันนี้คือน้ำตกเขาชะเมาเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยอันเนี้ย
ใช่
ใช่เลย
เข้าไปหน่อยเดียวก็ ขึ้นตรง
ตรงนี้เป็นต้นใหญ่
ใหญ่
ต้นใหญ่อย่างนี้กี่ปีคะเอ้ยมีกี่ต้น
ต้นใหญ่ฝั่งนี้มี5 3
มีเงาะด้วย อันนี้เป็นเงาะ
4 5 6 ต้น
6 ต้นโอ้ยขนาดนี้นี่300-400 โลนะเนี่ย
โอ้โหต้นเดียวนี่3 หลัว
ต้นเดียว 3 หลัว
ปี ที่แล้วนะ
มังคุดเขาก็งามมากเลยนะ
ครับ จะลงไปไหมล่ะแต่ยุง
ยาวไปติดคลองอะฝั่งนี้ยาวติดคลองเลย
จะลงไปไหมล่ะมันแต่ยุงเยอะนะไป
ไป ดูคลองไปดูคลองโอ้โหแบบว่า
อยู่ ที่คนดูแลด้วย
มังคุดนี่
คนดูแลดีมันก็ดี
อ๋อคนดูแลดียกให้ยกผลประโยชน์ให้
<laughs>
นี่ลองกองนี่มีมากกว่า3 ต้นนั้นเนี่ย
3
เหรอ
ครับนี่ตรงเนี้ย2 ต้นแล้วก็มีตรงนู้นนะต้นนึงต้นกำลังเกิด
อันนี้เอาออกคือเนี่ย
ฝั่งนี้ก็มีทุเรียนนะไหน ตายไหมไม่ตาย แม่
โอ้ทุเรียนอันนี้เป็นพวงมณีที่เขาแซมไว้กับต้นมังคุด
พวงมันนี้ ครับ
มันก็จะอย่างนี้แหละแต่ถ้าไม่ต้องการก็ออกได้
ออกได้ ถ้าเอามังคุดไว้ก็
อันนี้เป็นโซนมังคุด ทุเรียนมันก็จะเลยก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ถ้าจะเอาทุเรียนไว้ก็เอา
ถ้าจะเอาทุเรียนไว้ก็เอามังคุดออก
กิ่งมังคุดออก
ถ้าจะเอามังคุดไว้ก็เอาทุเรียนออก กุ๊กกุ๊กไก่
แต่ถ้าเอาไว้ด้วยกันเลยก็ได้
เนี่ยเดินมาจนถึงหน้าถนนแล้ว นี่ ตรงนี้เป็นถนนเลย
ลงอ่ะนี่
ฮะ ยังไม่ได้ตัดหญ้าใช่ไหม
ยัง
<laughs>
หลบประตูมา
นี่ เราเดินมาจนถึงหน้าถนนเลยนะคะ ตั้งแต่ท้ายสวนมาถึงหน้า สวน ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> อันนี้เขาชะเมา ล้อมรั้ว นี่เราอยู่ในสวน ขังหนูไว้ทำไม <laughs> ป่า
สำหรับท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียนนะคะ วิวธรรมชาติแบบนี้ รีบติดต่อมานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ